เข้าไป ก็จะบอกว่าวันนี้นะคะ ไม่มีลมมาเหมือนรอบที่แล้ว น้ำหูน้ำตาก็มาเจ้า สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บีมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบีมวรกันในช่อง beamchannel วันนี้นะคะบีมก็จะมาทำอาหารอีกแล้วนะคะ อาหารแบบพื้นๆ คนบนดอยชาวบ้านธรรมดาทั่วไปนะคะ เราก็มีวันนี้เรามีเมนูปลาช่อนนะคะ เราจะทำ ปลาช่อน ต้มยำปลาช่อนดีกว่า ออกรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันหน่อย เนื่องจากมันเป็น ของคาวใช่ไหมคะ เหม็น เราก็จะ มี เริ่มต้นที่ตะไคร้กระเทียม ขมิ้น ข่านะคะ แล้วก็มีพริกกะเหรี่ยงนะคะพริกกะเหรี่ยง ที่ย่างเรียบร้อยแล้วรสกลิ่นมันก็จะหอม เราใช้เพียง4เม็ดเท่านั้น เพราะว่ารส มันจะเผ็ดมากนะคะพริกกะเหรี่ยง แล้วก็จะมีเกลือนะคะ แล้วเราก็จะ <laughs> ผงชูรสหรือว่ารสดีเดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจนะคะ คู่ขานี่ขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คือใบ เขาเรียกใบอะไรนะ ใบ ส้มปล่อย อันนี้ใบส้มปล่อยนะคะ มันจะทำให้มี อาหารของเราเนี่ยรสชาติเปรี้ยว เราจะใช้แทนมะนาวนะคะ เราใช้แทนมะนาวหรือผงมะนาวหรืออะไรสักอย่าง ที่ทำแล้วมันจะทำให้มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แล้วส่วนผสมพวกนี้นะคะ ก็จะช่วยดับกลิ่นนะคะ เดี๋ยวบีม จะทำอาหารกันเลยค่ะ เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยนะคะ มาโขลก ตำ ไม่เป็นไรเห็นเท้าบีมอะ บีม ว่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาก่อไฟด้วยกันค่ะ เราจะพยายามใช้วัตถุดิบธรรมชาตินะคะ เราจะไม่ใช้เตาแก๊สนะ อันนี้คือเกี๊ยะนะคะ จะบอกว่าถึงสมัยจะเปลี่ยนไปนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคน อนุรักษ์ แล้วก็ อยู่ได้แม้อยู่ได้ในอะไรอะ ทั้งชนบทแล้วก็ในเมืองนะคะ ถ้าอยู่ในเมืองเขาใช้แก๊สเราก็ต้องใช้เป็น อยู่ชนบท อยู่ กลับมาอยู่ในถิ่น บ้านเกิดถิ่นชนบท เราก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตให้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่า ได้หน้าแล้วลืมหลัง <laughs> นะคะ ฝากคนรุ่นใหม่นะคะ คนที่ไม่ใช่คนที่อยู่ในเมืองนะคะ ก็สามารถเรียนรู้กันได้เนาะ วิธีก่อไฟนะคะ บิมจะบอกเคล็ดลับก็คือ ใช้ไม้สองท่อนใหญ่ๆที่เป็นแกนที่เป็นหลัก เสร็จเรียบร้อยก็ใช้ เศษไม้เล็กๆที่มันสามารถไหม้ได้ง่ายนะคะ เข้าไป วาง เราไม่ต้อง เอา ฟืนเนี่ยวางจนแบบ จนทึบจนแบบอากาศถ่ายเทไม่ได้นะคะ ไฟถ้าไม่มี ออกซิเจน มีแต่คาร์บอนมันจะดับนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีช่องว่างให้กับออกซิเจนเข้ามาด้วยเนาะ แหมวิทยาศาสตร์ก็มาจ้า โอเค เราต้องรอก่อน ธรรมชาติเราก็ต้องรอ เย่ไฟของเราติดแล้วนะคะ ตอนนี้ เมื่อไฟติดแล้ว เราก็จะตั้งน้ำ เราก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว เราก็ใส่ ของที่เราตำเข้าไป ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ปลาสดลงไปเลย เพราะว่าตอนนี้บีมใส่เครื่องปรุงแล้ว แล้วก็มันเดือดแล้วอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยว รู้สึกว่าน้ำแกงเราจะเยอะมาก
Oh no!
เดี๋ยวขอปิดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ สุกแล้วนะคะยังไม่ <laughs> เดือดจัดแล้วนะคะ เราจะมา ลองชิม คนนิดนึง โอเคถือว่าได้ เราใส่อะไรดี รสดีแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เราใส่รสดีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาใส่ใบส้มป่อยนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีรสชาติที่เปรี้ยวขึ้นนะคะ ใส่เข้าไป กดนิดหน่อย ปิดฝา ปิดฝาหนึ่งรอบ รอค่ะ จะบอกว่าวันนี้นะคะ ไม่มีลมมาเหมือนรอบที่แล้ว น้ำหูน้ำตาก็มาเจ้า <laughs> เราทำอาหารแบบสบายๆนะคะวันนี้ วันนี้ภาษากะเหรี่ยงวลคำ คำว่าปลา กะเหรี่ยงเรียกว่าหญ่าโพ หญ่าโพนะคะ ภาษาลัวะวลคำ ปลานะคะลัวะเรียกว่า กะ ปอนกะ แปลว่า กินข้าวกับ แกงปลานะคะ ปอนกะ กะเหรี่ยงอะยาอ๋อยาโพอย่างนี้เหรอ กะเหรี่ยง กินข้าวกับแกงปลาอะไรอย่างงี้เขาก็จะบอกว่าอ๋อยาโพ อ๋อแปลว่ากินอ๋อ เมื่อกี้ลืมอธิบายของลัว คำว่าปอน ปอนก็คือแปลว่ากิน ปอนเนี่ยใช้กับอาหารนะคะปอน ปอน ปอนกะ ปอนอะไรอีกอะ ปอนหอย แปลว่ากินข้าวกับแกงหอยอะไรอย่างนี้ แต่กะเหรี่ยงก็จะมีแค่ คำว่าอเนี่ยคือ อโกออโกแปลว่าอขนม อเมก็แบบแปลว่ากินข้าว อยาโพก็แปลว่า กินแกงปลาอย่างเงี้ย คือคำว่าอของเขาเนี่ยคือใช้ได้กับทุกอย่างแต่ลัวคำว่าปอนเนี่ยใช้ได้แค่กับข้าวนะคะ แล้วถ้าจะบอกว่า กินขนมอย่างเงี้ย สมขนมใช้คำว่าสมต่อนะ ลัวจะแยกออก ตอนนี้บิมว่าคุยเพลินละน่าจะสุกแล้ว เปรี้ยวเค็มเผ็ด หวาน เยี่ยมมากสุกแล้วค่ะ มือสั่นมือสั่นจ้ะ ปิดก่อน อร่อยไหมพ่อ <laughs> อร่อยยกนิ้วให้หน่อย สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บีมด้วยนะคะ